แล้วถ้าไอดอลลีก3อ่ะ
ส่งไฟในเหมือนเดิม
อ๋อส่งไปในเดิมถ้าเราได้เจอกันนะพี่ชาย
เจอกันไม่เป็นไรเกมกีฬา จะหายกันก็ว่า
ฮะ เอาถ้าแบบในฐานะแบบพี่น้องกันพี่กับผมอ่ะคือ
เอามา การลงแข่งเราไม่มีพี่น้อง แค่นั้นบอกนะ
ถ้าอย่างเงี้ยถ้าผมเจอพี่ถังผมเสียบขาได้ไหมเงี้ย
ได้เลยได้เลย
มึงก็ดูว่าการที่กูยืนดูสแตนเงี้ยแล้วกูเห็นผู้หญิงมากมายปั๊บมันดีกว่าการลงสนามขนาดไหนอะเมื่อกี้มันบอกแวก
จุดประสงค์พี่อ่ะไม่ได้มาเตะบอลหรอกวันเนี้ย
มาเชียร์เพื่อน
ไม่น่าใช่
<laughs> แหมมีแฟนแล้วพูดน้อยใช่ไหมสัตว์ <laughs> แหมมีแฟนแล้วพูดเยอะไม่ได้เนี่ยเป็นไง
อ่ะรองเท้าใหม่รองเท้าใหม่ขอดูหน่อยขอดูหน่อย
Limited นะเนี่ย
อันนี้เชื่อป่ะเผาแล้วไม่ไหม้
จริงเหรอ เฮ้ยรองเท้าดีนะเนี่ย
มันหวงมันหวง
ครับผม
เมื่อครั้งหนึ่งครับผมกับแกก็เคยทำอะไรกันในห้อง
อืมทำอะไรนะ
ที่กัมพูชาหมายถึงเล่นเกมการ์ดโอฮาน่าไง
อ๋อ เออ
โดยที่ผมมีคลิปหลุดของแกอยู่นะครับ
คือมีเหมือนกันครับ
มาดูว่าบรรยากาศข้างในห้องแต่งตัวจะ ฮาหรือว่าตึงไปดู โย่ what's up สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไอ้เหี้ยมาช้าสุด
นี่ครับผม
เลี้ยงน้ำครับ
ขอบคุณสำหรับสตาร์บัคไอ้ควาย
กลับไปซื้อด้วยนะ
กาแฟฟรี
เป็นคนโพสต์ก่อนด้วย
กาแฟฟรี กาแฟฟรี กูกินสตาร์บัค
เอาด้วย
สตาร์บัค
ชาเขียวปั่น
ไม่อะไรผมบอกแค่กาแฟมา
ดูดิ เร็วเลยเอาไปแล้วไอ้เหี้ย ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
ไม่ผมไม่ได้มาช้าสุด
ฟรี
พี่บอสยังไม่มาเลยพี่เนทดีครับ
ดูยังไงวะ
กระโชกจริงคนมันหล่ออยู่แล้วนี่ครับ
เท่มาก
เดี๋ยวผมต้องหารายชื่อผมก่อนเราไปหาตัวของเรากัน นี่คือชื่อของผม เฟรมไม่รู้เรื่องเบอร์23นะครับนี่มาครบเซต เดี๋ยวเราไปถามทุกคนเลยว่ารู้สึกยังไงก่อนจะเริ่มแข่งเมื่อวานเป็นไงบ้างครับพี่
ก็สบายดีฝนตกนิดหน่อยช่วงเย็น
คือแบบออกจากบ้านไหนยากไหม
แต่เวลาพี่กินข้าวพี่หิว
อ๋อ
หิวเลย
คือสุดยอดมากการยิงการอะไร
ใช่ลูกไม่ได้ไปโรงเรียนหรอกไปวันเสาร์
เมียเคยปวดหัวกับพี่ไหมแบบนี้ เป็นไงพี่ชายรู้สึกตื่นเต้นไหมก่อนจะแข่ง
ตื่นเต้นครับตื่นเต้นมากเลยแต่ก็จะทำให้เต็มที่ครับผม
ก็คือพี่นี่พี่ไม้มาซ้อมทุกวันเลยครับไม่เคยขาดเลย
เพิ่งมา
อ๋อเหรอ นี่ครับพี่บอลอานนท์
ครับผม
เมื่อครั้งหนึ่งครับผมกับแกก็เคยทำอะไรกันในห้อง
อืมทำอะไรนะ
ที่กัมพูชาหมายถึงเล่นเกมการ์ดโอฮาน่า
อ๋อ เออ
โดยที่ผมมีคลิปหลุดของแกอยู่นะครับ
คือมีเหมือนกันครับ
เป็นไงพี่ชายวันนี้มาไง
นั่งรถมา
นั่งรถมานี่กี่ประมาณกี่กิโล
โอ้ประมาณเกือบ100 โลอ่ะ
100 โล100 โลนี่มายังไง
พี่วิ่งเอานะ100 โลอ่ะ แบบวิ่งมา
บอลมันบอลสนุกดีนะครับ บอลสนุกกว่ามุกเมื่อกี้อีกพี่ถังผมถามหน่อยทำไมได้มาทีมนี้
อ๋อมันเป็นนัดกระชับมิตรเป็นแมตช์ยืมตัว
อ๋อแมตช์ยืมตัว
ใช่ก็
ก็คือมานี่ขาดเลย
จะมาดูฝีมืออานนท์เขา วันนั้น
ถ้าแบบ
ไม่วันนั้นมาคนนี้ป่ะ
อย่าได้เล่น พี่เนทซื้อตัวขาดเลยอ่ะมาไหม
ยืมตัว
อ๋อยืมตัวแค่แมตช์เดียวเหรอแล้วถ้าไอดอลลีก3อ่ะ
ส่งไฟในเหมือนเดิม
อ๋อส่งไปในเดิมถ้าเราได้เจอกันนะพี่ชาย
เจอกันไม่เป็นไรเกมกีฬา จะหายกันก็ว่ากัน
ฮะ เอาถ้าแบบในฐานะแบบพี่น้องกันพี่กับผมอ่ะคือ
เอามัน การลงแข่งก็ไม่มีพี่น้อง แค่นั้นบอกนะ
ถ้าอย่างเงี้ยถ้าผมเจอพี่ถังผมเสียบขาได้ไหมเงี้ย
ได้เลยได้เลย
พี่จะไม่ทำอะไรผม
ไม่ทำอะไรอยู่แล้วในเกมเล่นในเกมได้เลยไม่มีปัญหา
เออพี่จูก็อยู่ทีมพี่เลย
ไม่มีปัญหาเดี๋ยวจูจะเก็บมึงเอง
เขาวิ่งทันผมไหม
เดี๋ยวรอดูแล้วกัน
บังต้องวิ่งให้ทันผมก่อน
มึงเห็นแล้วสไตล์เขาเนี่ยเตะขาต่อยหมัดอ่ะ
โอ้ยไม่ได้แตะตัวผมอย่างนั้นน่ะ
มึงเก่งมึงเก่ง
เย้รอดูพาไปมั่วบ้านงานกับทีมฮิปฮอป
ตัดที่มันวันนี้
ผมมีพี่เป็นไอดอลเว้ย
ใช่เพราะเดาก็บ่อยอยู่ช่วงนี้
อ๋อหมายถึงกำลัง
ครับ
เฟรมเห็นพี่ไล่เตะเด็กเมื่อกี้ปะ
อะไรครับ
เห็นพี่ไล่เตะเด็ก
พี่เขาสุดยอดเลย
ไม่
ผมรักพี่มาก
มึงก็อย่าไปชมมันดิที่มันยิ่งเฮี้ยอยู่
พี่เก่งจริง
ถ้าเจอเองจะโดน
พี่โอ้โหเขาสุดยอดเลย
มึงให้กูพูดหน่อยวะ
อ๋อโดน
จริงคือแบบเฮี้ยจริงนะคือถ้าไม่เฮี้ยจริงทำไม่ได้นะอะไรพวกเนี้ย
ไม่ว่าแค่ทีมอื่นเขาไล่เสียผมนะตอนอุ่นเครื่องอ่ะ
ใช่ปะล่ะ
โอ้พี่
มึงจะดูมึงเจอพี่พี่ไม่เคยสกัดอะไรมึงเลยนะ
ใช่ปะล่ะโดนแบบ
เพราะกูวิ่งไม่ทัน
อ้าวให้ผมเล่นก่อนเอ้าทำไมไม่ได้ลงอ่ะ
มึงก็ดูว่าการที่กูยืนดูสแตนเงี้ยแล้วกูเห็นผู้หญิงมากมายปั๊บมันดีกว่าการลงสนามขนาดไหนอะเมื่อกี้มันบล็อกแบ็ค
จุดประสงค์พี่อ่ะไม่ได้มาเตะบอลหรอกวันนี้
มาเชียร์เพื่อน
ไม่น่าใช่
<laughs> แหมมีแฟนแล้วพูดน้อยใช่ไหมสัตว์ <laughs> แหมมีแฟนแล้วพูดเยอะไม่ได้เนี่ยเป็นไงพอคุณไม่มีแฟนก็ทำอะไรไม่ได้เห็นปะนี่แต่ตอนนี้ผมก็ได้นะผมไม่มีแฟนใช่ปะ
อ่ะ เฮ้ยออกกล้องอ่ะทำไงเวลาคุณทำ
ฮะถ้าสมมติว่าคุณอยากได้ใบเสร็จไอ้ไตเสร็จใช่ไหมเอางี้
อ่ะ โอ้โหโคตรพิสดารอ่ะ ไม่อันนี้ไงเล่นดึงงี้ไง
พออะไร
ผมมีความฝันว่าผมอยากฟังเพลงพี่แบบสดๆอ่ะ
เพลงอะไร
เอานกก็ได้โอ้โหเป็นเพลงที่แบบ
อยากบอกรักเธอทั้งใจทั้งใจแต่ไม่กล้าจะพูดออกไปอยากบอกรักเธอทั้งใจทั้งใจแต่ไม่กล้าจะพูดออกไปไม่กล้าจะพูดออกไป
จุดกำหนด โอ้ยนี่ครับไปติดตามเลยครับที่ช่องสลันครับ
ถูกต้องไอ้สัตว์แม่งคิดถึงว่าเวลานี่อะไรสัตว์ยอมมากนี่แข่งคู่ไหน
ใช่ ผมแข่งคู่3
ได้กูได้แช่ง
อ้าว
เอาสตาร์เหรอ
ใช่ครับเปลี่ยนย้ายทีม
เข้าใจให้คนมันฮอตอ่ะ
ธรรมดา
ขอให้มึงประสบความสำเร็จน้องชายคิดถึงมากไปคุยกัน
ขอบมากพี่ชาย
เจอกันเจอกันเจอกัน
อย่างแรกนะกูเกลียดแว่นมึงมากเลย
ผมถอนก็ได้ ช่องอะไรบอกเขาไป
บูมูล
โอเคติดตามเลยครับเฟรมไม่รู้เรื่องครับ
แค่นี้เอากูสิ
ใช่เอาเหรอบูมูนะครับใน TikTok
อันนี้ลงอะไร
YouTube ครับ
เฮ้ยเราคุยเรื่องค่าลิขสิทธิ์
อะไรนะครับ
คุยค่าลิขสิทธิ์กันก่อนเนี่ยกูไปลงนาทีเท่าไหร่ นาที2 ล้านนะเนี่ย
ให้2 กีบ
โอ้โห2 กีบโอ้โหไอ้เหี้ยไปถึงบ้านด้วยเจอกัน
เจอกันครับพี่ชาย
แต่วันนี้เราไม่เจอกันนะ
ไม่เป็นไรไอดอลลีก3
ใครคุณคิดว่าเขาเป็นใครข้างหลัง
โอ้โหพี่บอกว่าใครนะคนหื่นๆอะไรไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่ อ้าวโอ้พี่เปิ้ลอ้าวโอ้พี่เปิ้ล
แม่งตกใจการละครใช่ไหม โอ้โหตกใจการละคร
เล่นครับแต่ว่าเดี๋ยวค่อย
เดินแอคก่อนฮะ
ใช่ครับ
ให้ดูหน่อย ไม่เตะ เวลายิงลูกไฟยิงเป็นใช่ไหม
อ๋ออันนั้นฟุกครับ
ไม่ดูไว้
ยังไง
จังหวะยิงอะนะ ข้อเท้าอะอย่าบิดอย่างนี้
ยังไง
เองเวลายิงอะเองต้องไปท่านี้ ท่านี้ จริง
แล้วถ้ามันเป็นเงี้ย
อันนี้มึงง่อยมึงเป็นอินฟูได้มึงเก่งมากไอ้เหี้ย
โอเคเจอกัน
เดี๋ยวไปเตรียมตัวแล้ว
สู้
Thank you
พี่เนทครับวันนี้ทีมเราพร้อมยังไงบ้างครับเราต้องเล่นยังไงอะไรเราลงกี่คนหรือว่าเปลี่ยนตัวเราต้องเล่นเก่งขนาดไหนเราต้องยิงเขากี่ลูกครับ
ขอ 6-0 แล้วกัน
6-0
ใช่
คือเราต้องยิงเขา 6-0 ให้ได้
ถ้าไม่ถึง 6 นะให้เฟรมออกจากทีมไปเลย
ผมอ๋อจะได้มีแรงผลักดัน
ถูกต้อง
โอเค ผมกดดันมากกว่าตอนนี้ ผมกับพี่เนทใครหล่อกว่ากัน
อ๋อเฟรมอยู่แล้วเฟรมหล่อกว่าอยู่แล้ว
การันตีจากพี่มายเมทเนทอันนี้ทำทรงผมอะไรครับ
เดดร็อก
โอ้ยเดดร็อกต้องมีเสียงเลยเหรอเดดร็อกโย่ ย่า รองเท้าใหม่ขอดูหน่อยขอดูหน่อย
limited นะเนี่ย
อันนี้เชื่อป่ะเผาแล้วไม่ไหม้
จริงเหรอ เฮ้ยรองเท้าดีนะเนี่ย
มันห่วง นี่นะครับ ชุดของผมนี่เบอร์ 23 เฟรมเยนโดโคตรเท่ ใครจะเท่ไปกว่าผมวะมาเดี๋ยวผมไปเปลี่ยนชุดกันทุกคนไปเปลี่ยนชุดกัน เยนโด
พวกเราทุกคนเลยครับขอบคุณมากๆเล่นหน้าลายไม่ได้เป็นเรียนะครับ ชนะ เดี๋ยวดูก่อนนะแล้วก็เราไปเล่นสั้นขยับ ถ้าฝั่งเนี้ย
กลับมาตะวัน
เข่าทำไมเนี่ย ซื้อตัวเด้อซื้อตัว แรปได้ป่ะแรปได้ป่ะ
Yo yo what's up bro
ไป
ไหนไหน
ซอนฮึงมินว่ะซอนฮึงมิน
ครับซอน นี่คู่นี้กินขาด เอาคู่นี้ไปใส่คู่นี้เตะแล้วไม่เคยลื่น
แรก
เอาคู่นี้ไป
ให้ผมใส่ยิง แต่ว่าเจ็บตรงเนี้ย
เจ็บตรงไหนนะ
เจ็บตรงนี้ครับ
ห้องน้ำอยู่ทางนู้นนะเว้ย
เออ
ห้องน้ำอยู่ทางนู้นอ่ะ
แฮมสตริงผมเจ็บมากเลยดูดิ
โหเหี้ยแม่งโหดสัตว์วัดไหม
ไปเดี๋ยวผมชอบทำบุญมากเลยพี่ โอ้พี่นี่เนาะ พี่ไฮ
ได้โอกาสทำประตูครับ
ครับ
ครับ
สวัสดีครับ
จากกู้
โอ้ยเป็นเกียรติมาก
สาวๆอยู่ตั้งสองคนมาเรียกผมทำไมเนี่ย
อ้าวผมใส่ใจพี่ไง ดูนะครับนี่ครับคนที่จะได้เสื้อแมตช์บอลผม
จริงเปล่าวันนี้ถ้ายิงหนึ่งประตูขอลายเซ็นด้วยนะ
ได้
ถ้าวันนี้น้องเฟรมยิงประตูผมแม่งจะอวยเหมือนเขาเป็นแบบมิโตมะแห่งแบบมิโตมะแห่งไอดอลลีกอ่ะ เป็นยิงแบบลูกไฟอะไรอย่างเงี้ยผมจะอวยเขาแบบนั้นไปเลยอ่ะ
สุดยอดพี่ พร้อมครับ
ครับ
นี่เจอกันครับ ไป แต่ว่าผมลงตัวสำรอง ไม่เป็นไรเราเป็น super sub
แต่ต้องเคลียร์เฟรมหน่อยนะ คือลูกนั้นอ่ะผมเข้าซ้ายแล้วผมมองหาคุณแล้วผมส่งให้คุณแล้ว
ลูกไหนลูกไหน
ฝั่งนี้
อ๋อใช่
ผมส่งให้คุณโนนอเลยนะ
ผมกะแบบยิงเสาสองแต่มือมันโดนมือเขาทำไมงั้นได้แล้ว
แล้วไม่แฮนด์ด้วยใช่ไหม
ไม่แฮนด์ด้วย ก็เป็นเกมที่มันมากใช่ไหมพี่ปืน
ใช่ใช่ถ้ายิงเข้า
ก็ ไม่เป็นไร <laughs> ที่ใต้เดี๋ยวผมจะไปยิงให้ดู
พี่พูดแบบนี้มา3ซีซั่นแล้วพี่ยังไม่ยิงสักลูกเลย
แต่ว่ามีกี่บาท
โคตรเดือด
เราถึงจะให้
มารับที่โต๊ะผู้บรรยาย
ครับผม
เป็นการหายที่หาตัวลำบากบากไม่มีบัตรอะไรเลยครับ
ครับ แล้วเดี๋ยวจบคู่นี้นี่คือเราจะต่อ
เป็นไงวันนี้
ก็เป็นไปตามเป้าที่เราอยากที่จะเอาชนะได้แต่ก็มีห
ยังไม่พอ
ลายจุดที่เราต้องปรับปรุงเพราะว่าดูจากฟอร์มหลายทีมเนี่ยเขามาดีมาก
ใช่เขามาดีมากแล้วเขาก็ชนะครั้งนี้ไม่ได้ว่าจะดีใจกันทุกคนนะแต่ว่าเราต้องไปปรับปรุงที่แบบจุดที่เราพลาดกันเยอะมาก
พลาดเยอะมากพลาด
หลายๆจังหวะ
แต่ก็ยังดีที่เราสามารถแบบว่ามีพลังใจที่อยากที่จะเอาชนะกันอยู่
ใช่ครับ
ดีใจตรงนี้ที่ทุกคนแบบ บอลยังนำ 1-0 ยังไม่เหนื่อยพยายามที่จะเอาต่อ อันนี้เป็นจุดดีและจุดเด่นของเราในวันนี้กัน
แล้วก็ทุกคนช่วยกันดีมากครับ
ไม่เป็นไรเอาไหม นัดหน้าสกอร์
นัดหน้าต้องเจอกันที่ใต้นะครับ
จัดไป เราไปเจอกันที่
ที่ไหนที่เดิม
ไออันนี้ FC ยะลา
โอเคป่ะเดี๋ยวเรากลับกันดีกว่าตอนนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยก็ มันมากครับไม่มีซัด เจอกันขอบคุณมาก
ไม่ว่าง เจอกันนะ
ไม่ใช่ผม สนุกมากสนุกมากนี่คือกองหลังอาชีพไม่
เดี๋ยวเราไปแก้ตัวที่ปัตตานี พี่เอง
ยะลา
ยะลาพี่เองก็พลาดเยอะนะ
ทำไมอ่ะ
พี่โอกาสยิงประมาณ3 ครั้ง
ไม่เป็นไร
ติด2แล้วก็ข้ามคาน1แต่ดูทรงนั้นน่าจะมีโอกาสยิง เยอะกว่าเฟรม ทั้งที่พี่เล่นกองหลังนะเนี่ย
ไม่เป็นไรเราจะ ทำเต็มที่ในแมตช์ต่อไป
โอเคเจอกันแล้วคนดูช่องเฟรมอย่าลืมมาดูช่องพี่ซัดด้วย
ฝากไปติดตาม
อันนี้ครั้งแรกที่เราเล่นเป็นทีมนี้
ใช่ครับ
มีหลายคนมาใหม่หน้าใหม่หลายคนเปลี่ยนมาเยอะแยะดีครับ
ว่าทีมเราดีขึ้นเรื่อยๆ
ดีขึ้นเล่นไปเรื่อยๆดี
ได้ขอบคุณมากครับพี่เนยวันนี้เจอกันครับ
ได้ครับ
เดินทางปลอดภัยครับ
ถ้าผมไม่ตายที่แอฟริกาเจอกันเดือนหน้า